วอกี่เด็วอกี่ดวอลกเวสตลุกเวสต์้อาหุ่นเอลเวสต์ซวไปโฟทีดูบอลไม่ได้เลยอะคันโตเตะอะไรคันโตเตอะรไ่าไซน่า่าน่กคิปเสาสาเด่กคนทำ่ลิ่สาโดน้